เฮ้ย
เฮ้ยไอ้น้อง วัดตรงนู้นมึงไปวัดก่อนเลยไป
ลงลงค่ะลง
ไม่น่ารอดหรอก
มานอนมานอนตรงนี้ค่ะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้เคสไม่สำคัญแล้วเดี๋ยวบอกไว้
เออ
เสียตูดเอ้ยเสียอะไรนะเสียแป๊กลงมาก่อนเนาะ
ก่อนนะครับ
เออเอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่พวกนายมาทำอะไรวะเนี่ย
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ย
มึงใคร
ใครวะ
มึงมาลัดคิวเพื่อนกูได้ไง
เฮ้ย
อ๋อหลามหลามไง
หลามไง
ไอ้ชื่อบ้านนอกจังหวัดหลามบ่เนี่ย
หลามไง
โอ้ยว่าเขาไม่ต้องเสียตูด
กูหลามไงแต่กูวันนี้กูไม่สบาย
เป็นไร
กูเลยมาหาหมอ
มึงเป็นโรคอะไร
เป็นไร
ไข่ดันบวม
ค่อยไปค่อยๆไปค่อยๆไป
นอนก่อนนอนก่อน
เฮ้ย
ไปหมอนเขา
นี่คุณเป็นอะไรครับ
ผมไม่ได้เป็นไรครับ
กูไม่ได้ถามมึง
โอเคนะคะเดี๋ยว
เอ้า บักต้ม
เอ้ย
คุณหมอ
อ๋ออ๋อ
ลงไป
อ๋อไปเสีย
หมดหมดคิวแล้วเหรอ
หมดคิวเราแล้วเสีย
เดี๋ยวไปตรวจข้างล่างค่ะเดี๋ยวไปตรวจให้ข้างล่าง
เดี๋ยวคุณพยาบาลไปตรวจไอ้สามเสียหน่อยนะไอ้พวกนี้ดูแลยาก
หมอ
เดี๋ยวผมขอตรวจคนนี้ก่อนอันนี้ไปไปโดนอะไรมาครับเป็นอาการเป็นยังไงครับคุณผู้ป่วย
หมอ หมอ หมอครับ หมอ
ครับ
หายใจไม่ออก
จะหายใจออกได้ยังไงล่ะ ก็ปิดผ้าอยู่เนี่ยปิดผ้าอยู่ปิดไฟทำไมเนี่ย
หมอ หมอครับ ผมหายใจไม่ออก
เอ้า
เอ้า
ไอ้หลามนี่หว่า
วาน
ไอ้หลามมาได้ยังไงเนี่ยเป็นอะไร
ไม่สบาย เอ้ย วานจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เราเองวาน ไม่เจอหน้ากันตั้งนาน
เอ้า เอ้ากูรับตัวสิ
ฮะ เอ้า รับอีหยังวะ บดบดคือยังบ่ได้รับดิ
เขาบอก
เอา ทำไมผู้ป่วยหลับอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวขอตรวจปากหน่อยแล้วกัน อาปากอาปากอาปากเร็วอาปาก อาปากอ๋อ โอ้ผู้ป่วยน่าจะไม่สบายอ้าปากอีกนิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดไข้ก่อน เฮ้ย สี่สิบเลยอ่ะ คนไข้น่าจะไม่สบายหนักขอส่องตาหน่อยนะครับคนไข้ น่าจะเป็นโรคชักกระตุก เดี๋ยวอย่างนี้ต้องวัดความดันก่อน ซักถึงเถ่าบางว่าเฮ้ยเนี่ย มันยังใช้อ c เซสซอรี่ไม่หมดเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนได้ไหม โอเค
โอ้กูบอใส่
ของเพลงเราตรงของเพลงเรา ความดันปกติ เป็นไงมาไงนี่หลามทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่
โอ้กูลืมลงเพลงกูอายุ มีความต้องการทางแพทย์สูง ช่วยพยุงผมขึ้นเตียงหน่อย เจ็บจริงๆไม่ได้ สำออย คุณหมอช่วยดามอกหน่อยแล้วกัน มีความต้องการทางเพศจริงๆ เมื่อถูกเธอทิ้งไปกับคนนั้น ความน้อยใจ ตกในทุกวัน ที่โกบ้านนอกอย่างฉัน ใครจะรักจริง คุณหมอครับผมรู้สึกว่าผม
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร คุณคนคนไข้เป็นอะไรครับ
เฮ้ย
อีหยังเนี่ยเนี่ย
ผมฝันไปอีกแล้วเมื่อวานกูก็ฝันกูมีลูก
ไม่ฝันนะ
อยู่กับไอ้วาน
ไม่ฝันนะ
หมอครับ
ตบดังแป๊ะเมื่อกี้ไม่ฝันไม่ฝัน
ผม หมอ นี่คุณหมอจริงหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยไอ้วาน
เฮ้ย นี่มันไอ้หลามนี่หว่า ไม่เจอหน้ากันตั้งนาน
หมอไม่ได้ฝัน
เออไม่ได้ฝันจริงๆเป็นไงมาไงอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เจอหน้ากันตั้งนานเลย
ไม่ได้เจอกันตั้งหกปี ทำไมถึงทำไมถึงทิ้งหลามไปอ่ะ
มันด้วยความไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง
แล้วทิ้งเราไปตั้งหกปี โดยที่ ไม่ฟัง คำแก้ตัวหรือไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย
คือตอนนั้นอารมณ์ตอนนั้นเราไม่อยากฟังอะไรอ่ะ
มันไม่มีอะไรจริงๆวันนั้นเรากับเจนนี่ แค่ทำของตก แล้วก็หยิบด้วยกันแค่นั้น แล้ววานก็ไม่ฟังอะไรวานก็หนีเราไป
เรา
ประเทศนอก
เราก็เพิ่งเจอเจนนี่เมื่อวาน
ต่างประเทศ
เราก็เพิ่งเจอเจนนี่เมื่อวาน เจนนี่ก็ได้อธิบายทุกอย่างแล้ว
เฮ้ยแต่คิดถึงมากเลยนะเว้ย เป็นหมอแล้วเหรอ
ใช่ก็เรา
เราสัญญา ว่าเราจะไม่สบายทุกอาทิตย์ เราจะมาหา
แล้วไม่ทำการทำงานเหรอ
ไม่เราจะทำตัวทุกอย่างให้ตัวเองไม่สบาย เพื่อที่จะได้มาหาหมอวาน โคตรคิดถึงเลยว่ะ หกปีไม่ได้เจอกันรู้ไหมว่า หลำขมขื่นและทมขมขื่นขนาดไหน
อาการมันเป็นยังไงหลาม แล้ววันนี้
แต่วันนี้ดีใจมากกว่าว่ะ
แล้ววันนี้เป็นอะไรถึงได้มาหาหมอ
เป็นโรคเกี่ยวกับ ใจ
ฮะ
ใจมันเต้นผิดปกติ
ถ้าใจเต้นผิดปกตินี่หัวใจรั่วนะ
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวานให้ย้อนทิ้งไป ได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแล้ว เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันมานาน ผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน หยอกล้อเล่นกัน สร้างความผูกพันจนวันนี้ฉันเริ่มเปลี่ยนไป
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันแบบไหน ไม่อยากให้คิดไปไกลมากกว่านี้ หยอกล้อเล่นกัน มากไปมันไม่ดีไม่อยากให้เป็นแบบนี้เข้าใจไหม
ก็เรามันคิดไปไกลให้กลับคืนคงไม่ไหว
หยุดแค่นั้นก่อนได้ไหมไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวานให้ย้อนทิ้งไปไม่แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนนะ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำเราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
ไอ้หวาน ยินดีด้วยนะเว้ย ได้เป็นหมอแล้ว สมกับที่ใจต้องการเลย
ฉลาม ฉลามเป็นไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า
หลามสบายดี
ไม่ได้เจอหน้ากันตั้งนานเลย
แต่ว่าในระยะเวลาที่วานไปเมืองนอก หลาม ไม่ค่อยมีความสุขแล้วว่ะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ก็เรามันคิดไปไกล ให้กลับคืนคงไม่ไหว
หยุดแค่นั้นก่อนได้ไหมไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวานให้ย้อนทิ้งไปได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนนะ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีพอกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ให้เราคู่กันได้ไหม รักนะไอ้ตาหวาน วัน กลับมาอยู่นี่ตลอดเลยใช่ไหม ไม่ไปไหนแล้วใช่ไหม
ใช่เราจะกลับมาทำงานที่นี่แล้ว
ก่อนที่เราจะไม่สบายเราฝันเว้ย
ฝันว่ายังไง
เราฝันว่า เรากับวาน มีลูกด้วยกัน สามคน เขาบอกมา
ใช่เกือบ เบิดแล้วบ่ครับ ตรงลงอีเดียว อ๋อ
วาน เราฝันว่าเรามีลูกกับวานสามคนเลยนะ หกปีมาเพิ่งฝันแค่ครั้งเดียวนี่แหละ ไม่รู้ว่า มันมีอะไรหรือเปล่า ไม่ดึงเนาะ แต่ก็ดีใจแหละที่วานกลับมา เราหายเราหายละหายเป็นปลิดทิ้งละ
อ๋อยังไม่ได้รักษาอะไรเลยเราแค่ตรวจโรคนิดหน่อยเอง
วันนี้ไม่มีคนไข้ใช่ไหม
ไม่มี
งั้นเราขอเลี้ยงฉลองแล้วกัน กลับมาจาก เมืองประเทศนอก
ใช่ใช่ใช่เราเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเชแปน
ญี่ปุ่นไปเรียนสายอะไรมาล่ะ
สายศิลป์
วานงั้นเรา เราขอเลี้ยงข้าววานนะช่วงนี้ไม่มีลูกค้าเอ้ยไม่มีคนไข้หรอก
ได้ คนไข้ วันนี้เดี๋ยวให้พยาบาลเข้าเวรแทนก็ได้
เดี๋ยวเรา โอเค พยาบาลทั้งสองคนเหรอ
ใช่ไปไหนเราก็ไม่รู้ตอนนี้
ใช่เพื่อนเราไหมเราก็คุ้นๆอยู่นะ
ก็ใช่ใช่คนนั้นที่ไปไปเล่นมา
สวัสดีครั
สวัสดีคร
ับ
บสวัสดีน้องๆนุกปายแล้วก็
ว่าละตัว เอามา
เพื่อนๆค่าย
สิงห์มิวสิกนะครับผม
นะครับพวกเราลาบานูนนะครับ เอ่อเป็นกำลังใจให้นะครับ เอ่อขอบคุณที่เอาเพลงพวกเราไปร้องด้วยนะครับ